โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกม Happy Wheels กับไอพ่อจิมมี่ แล้วก็กับไอจิมมี่ ไอเด็กบ้าบอคอแตก โอเค อย่า โอเค จิมมี่ไปก่อนเลย เอ้ยเอ้ยโอเค เรายังรอดอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะอ่อนก็ตาม แล้วทำไงต่อเนี่ย โอเค จึ๊บ โอเค ไอจิมมี่หลุดไปแล้ว โอเค ก็ยังรอด ป้าย stop เหรอไม่ stop ล็อก ไม่เชื่อฟัง ไอ มาต่อกันเลยกับไอจิมมี่กับว่า
Damn it!
ตายครับผม โอเคแล้วก็มาเริ่มกันใหม่แล้วเราก็ต้องหยุด โอเค โอเค เราจะตีลังกาแบบโคตรเท่โคตรตึงนะครับนี่ เป็นไงเฮ้ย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  แล้วก็จะมา นี่จิมมี่ โอเคไปกันเลย อ้า fuck อ้า โอ้ fuck เราเกือบตาย โอเคให้หยุดอ่ะ อ่ะหยุด อ่ะหยุดแล้วไงต่อ เอออย่างนั้นเลย โอเคจะได้ผ่านกันแล้วทุกคน แม่ง